Yo welcome back to my video นะครับผมอยู่กับผม Folk World นะครับ คลิปนี้ก็คือผมไปเจอบั๊กหนึ่งไม่ได้เรียกว่าเจอก็เรียกว่าเจอก็ได้คือเห็นคนใน TikTok เขาเล่น perk นี้กันนะครับ แล้วมันทำให้ไอเทมเราเนี่ย มันไม่มีวันหมดเว้ย ซึ่งเกมตอนนี้ยังไม่แก้นะครับ ก็ผ่านไปประมาณ 3-4 วันได้ ช่วงนี้ก็เป็น DLC <laughs> DLC The Walking Dead นะครับ แล้วก็ตัวที่ buff ที่สุดเลยนะ ในตอนเนี้ย patch เนี้ยคือนี่นะครับ ตัว The Walking Dead นะ เดี๋ยว คือกูจะไปฟาร์มหน่อยไม่ได้เหรอ โดนยัดไม้แล้ว คือเราต้องไปเปิดกล่องก่อนอะซึ่งตอนนี้เราต้องเปิดกล่องก่อน เดี๋ยวกวาดออร่าหรือยังไงไม่รู้นะโอเคเราเดินฉีกมานี่เลย เลิกยุ่งกับผมเถอะโอเค อันนี้กล่องนี้เราจองนะ กล่องนี้เราจองไล่เอาไว้ไป โอเค สิ่งที่เราต้องทำก็จะมี perk Streetwise นะครับของไอตัวเนี้ยไม่รู้ว่า bug แก้ไปยังนะ แต่ก็มาลองดูกัน เพราะว่าเกมผมยังไม่อัปเดตเลยนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เปิด เดี๋ยวมึงก็มาจังเลย เฮ้ย ไอ้นี่ก็ยิงจัง ยิงจังไอ้เดี๋ยวไว้ล่วงละลองดู โอ้ไอ้นี่หิว ไอ้นี่หิว แขวนเถอะพี่ แค่คุณแขวนแค่คุณแขวนดีมากดีมาก โอเค สิ่งที่เราต้องทำก็คือเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่อง แล้วไงต่อครับ สแปมหยิบไอเทมรัวๆหยิบวางหยิบวางนะครับ แล้วของชิ้นที่เราถือมันจะชาร์จไม่จำกัดเว้ย มันจะแบบใช้ได้เรื่อยๆ สิ่งที่เราทำคือหยิบวางประมาณสัก10 ทีก็ได้ครับ ได้ปะวะ ไม่รู้วะลองดูลองดู ประมาณนี้ผมว่าน่าจะได้ละ เดี๋ยวเราจะลองใช้ดูนะว่ามันลดไหมอ้าว มันต้องของที่อยู่ในกล่องเท่านั้นเหรอเดี๋ยวพี่ ให้ผมปั่นไฟเฮ้อดูเขาป่า โอเค ไม้เล่นยากแล้วกู เฮ้ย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 อาจจะมีอะไรผิดพลาดนิดนึง หรือว่าบั๊กมันปิดไปแล้ววะอ้าวขอบคุณมากเพื่อน love you หลายๆ โอเค เพื่อนส่องไฟอยู่ เขายังตามผมอยู่อะ เลิกตามดียังตามอยู่ผมไปก่อนผมเอากล่องนี้ก็ได้ เลิกตามผมเลิกตามผมเกมมันก็จะมีไอ้นี่ใหม่ด้วยนะไอเทมใหม่ก็คือหมอก ซึ่งมันผมว่ามันดี work ด้วยโอเคเอาอย่าง med kit ก็ได้ดูดิว่ามันได้ผลไหม มันต้องได้ที่เกมยังไม่อัปเดตอ่ะลองใช้ เนี่ยเห็นป่ะทุกคนชาร์จมันไม่ลดเว้ยเห็นป่ะ <laughs> ชาร์จมันไม่ลดตัวสังเกต เห็นป่ะตอนนี้มันเริ่มลดแล้วลดยังไม่ลดนะครับยังเห็นป่ะสังเกตมันยัง ดูดิ มันลดโคตรช้าเฮ้ยของดีว่ะเฮ้ยเปิดกล่องต่อเดียวเฮ้ยการเล่นบั๊กแบบนี้อย่าเล่นนะครับโดน report ได้นะผมเล่นแค่ 2-3 ตาพอคลิปนี้ผมหลังไมค์ผมไม่เล่นแน่นอนนะครับผมสาบาน ด้วยเกียรติของลูกเสือเลยข้าขอสัญญาว่าข้อ1ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
แล้วมึงเป็นไร ฮะ
ได้แต่ med kit อะผมอยากได้เนี่ยกล่องปั่นไฟเพื่อนเดี๋ยวยิวให้ของไม่จำกัดถ้าผมโดนแบน <laughs> อย่า dev please don't ban me โอเคไหมเดี๋ยวเราใช้นี่ก่อนหมอกไอเทมใหม่นะครับ เวลาเราคลิกขวามันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นไง โคตรเท่โคตรเท่ โอเคเราทำหน้าที่ปั่นเครื่องสักนิดนึงก็ยังดีนะครับโอเคเราจะเอา med kit นี้ไปยูเพื่อนนะครับเอาจริงป่ะผมรู้สึกว่าหมอกมันหนาขึ้นป่ะ <laughs> หมอกมันหนาขึ้นนะอันนี้เป็นด่านใหม่นะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะไม่มีหัวคิดเอาซะเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีหัวคิดคือขี้เกียจไปหน่อย dev ขี้เกียจไปหน่อยดูเดียวได้เลยแผนที่นะครับเดี๋ยวผมลองสแปมให้ดู เอ๊ะผมว่าอันนี้ไม่น่าใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นชาร์จ7ไปเลยมันไม่ได้เป็นแบบเป็นหลอดๆเหมือนไอ้ med kit อันเนี้ย <laughs> ทำไมมองอย่างนั้นวะ แล้วมาอยู่กันแถวนี้เขาไม่น่าไล่ผมแล้วเขาน่าจะแบบปล่อยผมไปแล้วล่ะ ผมไม่ใช่สเปคเขาละ เอา ช่วยเอาเจอกูไปก่อน แล้วทำไมหมอมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันดูเยอะไปหมดเลย เดี๋ยวแกลงไปแล้วลงไปแล้ว อะไรกันนี่ เอ้า <laughs> ปาไม่โดนตรงนี้บ้านใหญ่มันเฮ้ย โอ้ยเกือบโดนเกือบโดน ยังไล่อยู่ยังไล่อยู่ อันนี้ผมพับ safe ดีไหม ไม่ครับยืนดักยืนดัก โอเค ผมจะฮิวแต่ไม่ได้ฮิวแล้ว ต้องหนีเอาหนีตายหนีตาย โอ้ตรงนี้มีไม้อยู่สบายแล้วครับ เดินมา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 เนี่ย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เตรียมโดดเตรียมโดดนะเอาไม่โดดไม่โดดไม่โดด ดูขวานดูขวาน มองหลัง อันนี้หลอกโดด ได้โดดจริง โอ้โห ไม่ได้เล่นนานนี่ไง เอาสองไฟ <laughs> อันนี้สองไม่โดน
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
โอ้โหเปิดมออีกเอาเข้าไป โอ้โหฟาขวานไม่โดน <laughs> นี่ถือว่าโกงอยู่นะ ไม่ใช่โกงมันเรียกบั๊กเลยนะ <laughs> เดฟนะเดฟต้องแก้นะ โอเค ตาเนี้ยเดี๋ยวเราจะลองใช้ Botany No Range มานะครับ ก็จะเป็นแบบมี perk เปิดกล่องของเกวนตินด้วยนะครับ ซึ่งเราจะไปเปิดกล่อง 2 กล่องนะครับ กล่องแรก basement ก่อนเลย แล้วเราก็จะไปสแปมที่กล่องใดกล่องหนึ่ง กล่องนี้การันตี medkit แน่นอนครับปาเข้าให้โอเค เราได้แล้วใช่ไหม แล้วเราก็จะไปอีกกล่องหนึ่งแล้วก็เปิดกล่องแล้วก็สแปมกล่อง ก็คือหยิบวางหยิบวางไอ้เจ๊กมึงไอ้เจ๊กได้ปะเอ spam spam <laughs> ไม่อยากทำเลยอะแต่พี่ต้องทำอะมันจำเป็น ถ้า ID นี้โดนแบนมานี่ผมไม่คุ้มเลยนะ ผมบอกก่อนเลย อย่าแบนผมนะ โอเคมันไปฝั่งนู้นละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาทำไมผมต้อง กูคนแรกละโอเคเดี๋ยวเรามาใช้ตอนนี้กัน ซึ่งผมไม่รู้นะว่า medkit อันนั้นอ่ะมันจะไม่จำกัดหรือเปล่า มันจะติด bug มันจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวเราหยิบ medkit อันนี้มา แล้วเราก็มาลองกันว่ามันจะใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้ก็เดี๋ยวไม่เป็นไร แต่ถ้าอันนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมแปลว่าไอ item กล่องปั่นไฟอ่ะน่าจะใช้ได้ เฮ้ยทุกคนอันนี้ก็ใช้ได้ โอ้โห ดูดิลดช้ามาก เมื่อกี้ผมสแปมไปไม่กี่รอบเองนะ ประมาณ 2-3 รอบได้เมื่อกี้สภาพสแปมสัก10 รอบอะเป็นไง โอ้โห นะครับคำเตือนเหมือนเดิมนะ อย่าหาทำนะครับน้องๆหนูๆ ไม่ดีนะจ๊ะเดี๋ยวผมสแปม item เหมือนเดิม สแปมครับสแปมสแปม โอเคเรามาลองใช้กัน ดูดิว่ามันจะได้เรื่องไหม ดูดิ ดูดิ ไม่ลดเลย ไม่ลดเลย แล้วเราปั่นอย่างเร็ว ดูโคตรขี้โกง ไม่ใช่แค่ฝั่ง sur นะครับที่โกง ฝั่ง killer ก็โกงเหมือนกัน นั่นก็คือตัวตลกนั่นเอง ตัวตลกมันจะ buff เรื่องความเร็วนะครับ มันเดินแบบเดินเร็วมากๆ เร็วยิ่งกว่าไบรท์อ่ะผมบอกเลย ดูดิทุกคน <laughs> โอ้โห ผมปั่นจนเครื่องเสร็จอะ medkit ไม่ลดเลยเว้ย ถ้าผมโดน report นี่มีโอกาสโดนแบนสูงมาก อาจจะโดนลงโทษอะไรอย่างงี้ ไม่อยากโดนเลยอ่ะ ผมนี่เสี่ยงมาทำคอนเทนต์เพื่อคุณ โอเค มันจะเจอยาพิเศษ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำ bug นะ medkit ยังใช้ได้ปกติ เรียบร้อยโดน ทำไมไงเดินมาฝั่งนั้นวะ อ้าวพี่แกลงไปละ เดี๋ยวนี้ผมเล่นปกติละ เพราะว่า <laughs> ไม่เอาละไม่เอาละมันเอาเปรียบผู้เล่นเกินไปอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมปั่นเครื่องละผมจะปั่นโดยที่ผมไม่ใช้กล่องบั๊กแล้วนะครับผมจะปั่นปกติละถ้าถามว่าสิ่งของที่ใช้ได้ในแพทนี้ก็จะมีพวก ไฟฉายนะครับกระเป๋าพยาบาลแล้วก็กล่องปั่นไฟอย่างกุญแจแผนที่มันจะ buff มันจะไม่ใช่มันจะปรับเปลี่ยนเป็นชาร์จแล้วนะผมเป็นแบบเป็นตัวเลขนะครับใช้ได้6ครั้ง5ครั้งก็ว่านไปแล้วแต่ ของชิ้นนั้นนะ
Boom.
แต่ว่าพวกไอ med kit ไฟฉายแล้วก็กล่องปั่นไฟเนี่ยยังเหมือนเดิมนะยังเป็นหลอดแบบนี้อยู่เอาแล้วเพื่อนคนนั้นไม่มีใครช่วยเลยชิบหายมาเพื่อนบราวเพื่อนบราวผมมาช่วยแล้ว
Thank you.
ผมกรี๊ดละ เนี่ยผมโดนตี เดี๋ยวดูก่อนเขาจะไล่ใคร โอ้เกือบโดน แม่นี้ผมขอเล่นหน่อยได้ไหม แล้วมันข้ามอย่างเร็ว โอ้โหง้างอย่าง แล้วเราแฟลชแบง
Nope.
<laughs> ไม่โดน แล้วกูเฟส2แล้วยังไม่มีใครมาช่วยเลยเพื่อนช่วยทีเรียบร้อยตายหมดเดี๋ยวผมต้องจิ้มเข็มแล้วนะครับเข็มเหลืองเพื่อจุกนะครับ จิ้มเลยไหม จิ้มเลยได้ครับวิ่งเลยเดี๋ยวเราต้องฮิวก่อนนะครับเฮ้ยกระเป๋านี้ใช้ได้ปะ ใช้ไม่ได้วะทุกคน หมดแล้ว แล้วเราเห็นออร่าได้ไงอะ อ๋อ perk นี้มัน buff เหรอเฮ้ยดีว่ะ เปลี่ยนใจเอากูเดี๋ยว
รอวันเฮานะ รอวันเฮาพ่อ
โอเคเดี๋ยวตาต่อไปเราจะมาดูของฝั่งของฆาตกรกันบ้างนะครับว่ามันโกงยังไงสำหรับตัวตลกเราได้ด่านโควินฟาร์มถือว่าดีนะด่านนี้มันโล่งๆเลยวิ่งสบายใจเลยโอ้แล้วเราเป็น <laughs> skin ไม่ได้ใส่ skin ชิบหายละโอเคผมจะปาขวดไปนะแล้วเราดูว่าเราจะวิ่งเร็วหรือเปล่า 15% โคตรเร็วถือว่าเร็วนะทุกคน เราเจอเราหลอกมาอย่างงี้ จะอะไรหายตัวหายตัว เดี๋ยวปาไปครับเราวิ่งเร็ว ดูเราวิ่ง ดูเราวิ่ง <laughs> โอ้โห โคตรโอ้20โคตรโกง โคตรโกงแล้วโคตรเร็วทุกคน โอเคผมใช้เซนส์ก่อนน่าจะฝั่งนี้นะน่าจะเครื่องนั่นแหละเดี๋ยวผมชงขวดก่อน ไม่ใช่วะฝั่งนี้ปะ ใช่ฝั่งนี้ เราหลอกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ดูเราวิ่งดูเราวิ่ง ดูเราวิ่งดูเราวิ่ง ติดตูดแล้วเนี่ยเราตีวิ่งเร็ว 5% อีก ผมบอกเลย หลอกมาอย่างงี้ปุ๊บเราวิ่งดู มันโดดมันโดด อะไรคุณไปไหนโอเคชงขวดก่อนเดี๋ยวใช้เซนส์ใช้เซนส์ โอเคน่าจะเอ้ยนกบิน
หายตัว
เปิดหมอกเปิดหมอกผมหาเจอนะผมเห็นนะ หนูรู้นะ ชิบหายแล้วมัน หายไปเฉยเลย เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอ้ยคอเด็ดมันเร็วเหมือนกันนะ ดู เราไปเราเอ้ยเก่งขา เรามาเราอีกรอบนึง ไป โอ้โหดูดิเห็นปะเซอร์แม่งฉีกไม่ได้เลยเว้ยเซอร์แม่งแทบจะฉีกไม่ได้อะโคตรจะโกงอะเดี๋ยวถ้าเครื่องเสร็จอีกนะเครื่องเสร็จแล้วครับ มาละฝั่งนู้นคือผมจะเทพแล้วถ้าผมเล่นฝั่งเครื่องเสร็จอะผมบอกเลยผมวิ่งโคตรเร็วมาดูเครื่องนี้นี่ ตาพิเศษเห็นนะพอปาไปตรงกลางเลยครับ เขาน่าจะล้มไม้ แม่งไม่ล้มว่ะ หลอกมาปุ๊บปั๊บ แม่งตาโอ้โหดูดิตามทันละตามทันละ โดด ปิงหรือเปล่าดูก่อน ไม่ปิงนะครับสาวคาไป คนนี้แกว่งไปแล้ว เครื่องไหนเสร็จวะ น่าจะโซนฝั่งนู้นเสร็จหมดเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเดิมฮะ ไม่มีใครปั่นนะ มีคนคิดดูเราเดินดีทุกคนแม่งโคตรน่าเกลียดเลย15 เปอร์ ก็ยังขาก็ไม่รอดน้อง โอเคเราพังไม้ไม่ได้ดิแม่งต้องเป็น obsession ต้องเป็นเป้าหมายเท่านั้น โหมันเมนูละ โหปลาปุ๊บมันติดปั๊บเลยอะ มันไม่เหมือนแพทไอ้นั่นแล้วอะ ดูดิ
Nope.
อุ้ยโคตรไอ้นี่เลย ดู โอ้โห วิ่งอย่างเร็วแกไม่รอดแน่พวกเสือทั้งหลาย ถือว่าแขวนมันไป เราไม่สนแพ้ชนะเราสนความมันเท่านั้นเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องนี้ ปาปุ๊บติดปั๊บเห็นปะ อย่างโกงเดินไปแล้วครับเดินขวาเดินขวา
อย่างกะลิกะลี่
ล็อก จ้าเอ๋จ้าเอ๋ โอเคปาแม่นๆ เปลี่ยนขวดครับเปลี่ยนขวด หล่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โหไม่โดน ยังไงยังไงวัยรุ่น ยังไง ดูเราเดินดิโอ้โห ดูเราเดินเฮ้ยผมติดเอ๊ะ เอ๊ะ โคตรแกล้งเลยว่ะ เฮ้ย จังหวะโบบามากเมื่อกี้ โดดอ่ะไม่โดดอันนี้โดดป่ะ คือมันโกงแบบโกงมากๆอ่ะ ทั้งคลิปคงพูดแต่บั๊กกับโกงครับ เฮ้ย ได้กลิ่นคนชั่ว ได้กลิ่นคนชั่ว ปาครับดูเราวิ่งดู <laughs> อย่างเร็วพี่น้อง หลอกมา หลอกอีกรอบหนึ่ง ไม่ทันละอันนี้น่าจะโดดครับผมว่า โดดแน่นอน น่ะเรียบร้อย ไม่ได้นะหนู
กูไปละ
เฮ้ย โอ้ไอ้ perk ใหม่โอ้โหเฮ้ย แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะล้มเองฮะเดี๋ยวเราไปไล่คนอื่น มันเป็น perk ใหม่ของมิโชนนะไม่มิโชนก็สักคนนั่นแหละ อะไรจะปั่นอย่างเดียวเลยคุณ เฮ้ยหิวเองเฉยเลยอะไรวะน่ะ หิว99แน่นอนครับ เห็นปะชะงักปุ๊บ มันแบบถ้าเซอร์ชะงักปุ๊บคือแบบจบเลยอะ หลูบไม่ได้แน่นอน ได้ทัดไม่มีโอเค เห็นป่ะอีกคนหนึ่งเขาล้มเองละคือเขาจะลุกได้สักแป๊บนะครับ perk นั้น โอเคเสร็จเป็นหนึ่งเหลืออีก3กับเครื่องเดิมอะเครื่องนู้นบ้านเล็กนี่จะเสร็จกันละ นะไปนู้น ตามวิญญาณตามติน้อง เครื่องเสร็จแล้ว วิ่งอย่างเร็วตามต่อครับตามต่อ ยังเราเร็วมากเราเร็วมากผมบอกเลย ดูดิ เดี๋ยวละอยู่ขวามือน่าจะพังไม้ไม่ แล้วมันลุกเองเฉย ประมาณ8วิ8วิ เอออะไรผมตามคุณทัน มานี่จกหลังเลยไม่ได้นะคุณจะแบบ ลุกเล่นเยอะเกินไม่ได้ โหแล้วเสาขาวๆโดนอ่ะเรียบร้อยตอนแรกจะเสร็จก็ไม่เสร็จละ โอเคมาไม้วัวโหเดินเร็วอยู่นะเร็วเร็วเร็วทันปะเนี่ยทันปะเนี่ย เปิดหมอกผมตามกลิ่น จมูกผมดีจมูกผมดีโทษที ไม่มา <laughs> หลอก ชงวัวก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไปไหนไปไหน ไปไหน ดมดมแล้วตามดมแล้วตามต่อ หน้าต่างไม่มีหน้าต่างเรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะแขวนเสาขาวคนนี้นะครับ อันนี้ <laughs> อยากลองของ เอ้าเสาขาวไม่ติด ดูเครื่องก่อนดูเครื่องก่อน ไม่นะดูผมวิ่งดู 20% อะไรมันจะขี้โกงขนาดนี้อ่ะนี่มันเป็น Dead by Daybug เดี๋ยวมีโชนเจอกูเดี๋ยวเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวดูนะผมตามแป๊บเดียวติดตูดละ ดู ตาขวด คอมโบ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ย เฮ้ยเปิดอะไรเฮ้ยของไอ้นี่ของเยอะ กวาบเขา <laughs> นะเดี๋ยวปล่อยลงหลุมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเกมนี้มันยิ่งอัพยิ่งบั๊กนะครับ <laughs> แล้วตัวนี้อย่างโกงผมหาหลุมให้มิโชนกัน
บอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอรำนะก็รำแบบไหน
ลงหลุมไปละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you around bye bye เย่ bye bye ครับผม